หลวงปู่ศิลายังรู้มองเห็นวิกฤตชายแดนไทย ในยุคที่ข่าวสารไหลเร็วเหมือนกระแสไฟฟ้า มีเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้คนไทยต้องหยุดชะงักและใคร่รู้ นั่นคือญาณหยั่งรู้อันน่าทึ่งของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแห่งวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์นี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าญาณหยั่งรู้คืออะไรในทางพระพุทธศาสนาญาณหยั่งรู้หรือที่เรียกว่าอภิญญาหมายถึงความรู้เหนือธรรมดาที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์สามารถบรรลุได้ผ่านการเจริญสมาธิอย่างลึกซึ้ง ญาณหยั่งรู้ของหลวงปู่ศิลาที่เราจะเล่าให้ฟังนี้ดูเหมือนจะสอดคล้องกับทิพจักขุญาณหรือการมองเห็นอนาคตเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ครับเป็นวันจันทร์ที่แสนธรรมดาของเดือนพฤษภาคมปี 2568 นี้แต่สำหรับหลวงปู่ศิลาวันนี้กลับมีความหมายพิเศษเมื่อท่านได้ตัดสินใจทำสิ่งที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงการบริจาคธรรมดาแต่เบื้องลึกแล้วกลับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น ท่านได้มอบเงินบริจาคจำนวน 2,017,860 บาทและข้าวสารจำนวน 1,500 กิโลกรัมให้กับกองทัพภาคที่ 2 โดยมีพลโทบุญศิลป์ พาดกลางแม่ทัพภาค 2 เป็นผู้รับมอบณกองบัญชาการค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานคือคำพูดของหลวงปู่ศิลาในวันนั้น เงิน2 ล้านบาทนี้อยู่กับอาตมาไปก็คงไม่ได้ใช้หลวงปู่ขอมอบให้ทหารทุกนายเพื่อปกป้องประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลเพื่อดูแลอธิปไตยอันเป็นที่รักเงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากหากเทียบกับการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆแต่หลวงปู่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจอยู่แนวชายแดน คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนการให้กำลังใจทั่วไป แต่เมื่อมองย้อนกลับไปกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในคำพูดของหลวงปู่ศิลาคือประโยคนี้ครับ หวังว่าเงินจำนวนนี้และข้าวสารจำนวน 1,500 กระสอบจะสามารถสร้างขวัญและกำลังใจไม่มากก็น้อยให้กับทหารผู้กล้าของเรา คำว่าทหารผู้กล้าและการเน้นย้ำถึงขวัญและกำลังใจในช่วงเวลานั้นดูเหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าทหารไทยกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญ เพียงแค่2 วันเท่านั้นครับ หลังจากที่หลวงปู่ศิลามอบเงินและข้าวสาร เหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาก็เกิดขึ้น โดยมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นาย ที่บริเวณชายแดนช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี สาเหตุของความขัดแย้งเกิดจากการที่ทหารกัมพูชาขุดคูเรตยาว 650 เมตร จากต้นสันตบันถึง3แยกราว ซึ่งเป็นการละเมิด MOU 43 เป็นครั้งที่2 หลังจากที่เคยมีการเจรจาให้ถอนกำลังออกไปก่อนหน้านี้แล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะตึงเครียดมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการยั่วยุด้วยความตั้งใจของทหารกัมพูชา โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทโบราณตามแนวชายแดน ล่าสุดกองทัพภาคที่2ได้มีการพูดคุยกับทหารกัมพูชาเพื่อลดการเผชิญหน้าและป้องกันการปะทะ โดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกและช่องอ่านม้าจังหวัดอุบลราชธานี สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาน่าทึ่งคือความแม่นยำของการเตรียมพร้อมล่วงหน้า การที่ท่านมอบเงินและข้าวสารให้กับกองทัพภาคที่2เพียง2 วันก่อนเหตุการณ์ปะทะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบังเอิญคำพูดของท่านที่ว่าเหมือนหลวงปู่ศิลารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ชายแดนหรือท่านอาจนิมิตเห็นเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาปะทะประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของผู้ที่มีต่อญาณอย่างรู้ของท่าน หลวงปู่ศิลาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเงินที่มอบให้จะนำไปใช้ในการจัดสร้างที่พักในฐานที่มั่นของกองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดน จัดซื้ออุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ จัดหาเครื่องมือต่างๆภายในฐานปฏิบัติการเพื่ออำนวยและความสะดวกให้กับทหาร การวางแผนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพรวมของความต้องการในอนาคตอย่างชัดเจน เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาสอนให้เราเห็นว่าความสำคัญการเตรียมพร้อมการที่ท่านมอบทรัพยากรล่วงหน้าแสดงให้เห็นถึงหลักคิดที่ว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไข ในยามที่สถานการณ์ยังสงบการเตรียมพร้อมจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเมตตาต่อผู้พิทักษ์ประเทศ คำพูดของท่านที่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและเมตตาต่อการเสียสละของทหาร ท่านไม่ได้มองแค่ปัจจุบัน แต่มองไปถึงอนาคตที่อาจเกิดขึ้น การวางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งที่ผู้นำและผู้ที่มีความรับผิดชอบควรเรียนรู้ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยี และการเมืองโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาทำให้เราตระหนักว่า ปัญญาและสติปัญญายังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิต การเตรียมพร้อมด้วยใจที่เมตตาและการมองการไกลสามารถช่วยลดความเสียหายได้ ความเชื่อและศรัทธายังคงมีบทบาทสำคัญในสังคมไทย เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าของคนเหนือธรรมชาติ แต่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมด้วยปัญญา การเมตตาต่อผู้อื่น การมองอนาคตโดยความรับผิดชอบ การใช้ทรัพยากรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าเราจะเชื่อในเรื่องญาณหยั่งรู้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ความตั้งใจดี และการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของหลวงปู่ศิลา การที่ท่านใช้ทรัพยากรส่วนตัวเพื่อสนับสนุนการปกป้องประเทศชาติ เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทุกคนในสังคม ในยุคโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลข่าวสารหรือเทคโนโลยี แต่เป็นปัญญา ความเมตตา และการมองการไกล เหมือนที่หลวงปู่ศิลาได้แสดงให้เราเห็น เรื่องราวนี้จัดทำขึ้นจากข้อมูลข่าวสารที่มีการรายงานครับ และเป็นการนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ได้มีเจตนาสร้างความเชื่อใดๆ แต่ต้องการให้ผู้ฟังได้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาครับ มหานครจะกลายเป็นเมืองบาดาล หลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิชื่อดัง ท่านเตือนว่าจะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ 30 ตุลา 2573 ผู้คนจะอพยพย้ายไปอยู่เขาใหญ่กันหมด โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิที่โด่งดังสายกรรมฐานแห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของการมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลายและเหล่าคนดังต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมากครับ โดยเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้มีพิธีจัดพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมี พระศรีอริยวาระที่สอง ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2573 กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์เป็นเมืองบาดาล โดยทุกคนจะหนีภัยอพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเอง ที่ดินก็จะมีราคาแพงเท่าตัวขนาดที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย สำหรับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านเกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ปัจจุบันอายุของท่าน 79 ปี บรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ 15 ปี ก่อนอุปสมบทเป็นพระมหานิกาย เมื่อปีพ.ศ. 2509 ณ วัดบุรพาธิราม จังหวัดร้อยเอ็ด อีกทั้งท่านมุ่งมั่นศึกษาปริยัติจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเรียนธรรม6ประโยค และได้รับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ครับ และคำทำนายนี้ยังตรงกับพระเกจิชื่อดังหลวงปู่สังวาล ผู้ที่ทำนายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว คำทำนายเตือนภัยในเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลที่น่าสะพรึง เหตุการณ์ที่ใครๆย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้น จากคำทำนายท่านสนทนากับหลวงพ่อสนองไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศไทย หลวงปู่สังวาลแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนองเจ้าอาวาสวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งท่านเป็นพระลูกศิษย์ ท่านเตือนเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟังว่า สนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี้น้ำท่วมมาก ท่วมตึก4ชั้นเลยนะ สนองเตรียมน้ำมันไว้ให้ดีนะเตรียมรถให้ดีอย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพนี้ฝนจะตก7 วัน 7 คืนฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันแล้วไฟดับหมดเงินไม่มีค่าเงินไม่มีความหมายเอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอน7 วัน 7 คืนท่านบอกหลวงพ่อสนองอีกว่าที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาฝนตก7 วัน 7 คืนถ้าน้ำท่วมถึงชลบุรีโกยเลยนะไปนู่นเลยสระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะขึ้นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลยท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระสงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลยสงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานานท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทยไปดูสิเดี๋ยวเราตายวัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนะ เมื่อตอนหลวงพ่อเภาอยู่นี่เจริญมากคนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มากทุกวันนี้วัดเงียบเลย อยู่ที่ลพบุรีเราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงปู่สังวานอยู่อุดมสมบูรณ์เราอยากจะพาไปดูมันจะได้รู้ว่าสิ้นเราแล้วเนี่ยสุนัขก็อดข้าวท่านพูดไว้นะ หลวงปู่สังวานพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไปว่าให้เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่า หลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยเหรอ พอไม่นานน้ำก็ท่วมภาคใต้ เกิดสึนามิ ก็จริงอย่างหลวงปู่ว่าคนจะตายกันเยอะเคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อแล้วนี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีก2 อย่างที่ยังไม่จริงยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพคนจะตายกันเยอะตายเยอะมากๆตายเยอะกว่านี้อีก คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะท่านเตือนบอกให้ระวังตัวแต่อาตมาจะมีวิธีไปเดี๋ยวจะพาไปไม่ตื่นตูมเป็นคนไม่ตื่นตูมเชื่อก็เชื่อแต่ไม่ตกใจจะไปอย่างสวยๆถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อนตายยิ้มตายอาตมาจะไม่ร้องไห้เพราะฉะนั้นคนเราน่ะมันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้นเราไม่อยากให้เกิดวิบัติวิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัย เมืองโคราช หลวงปู่สังวานท่านพยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีแล้ว พวกคนทั้งหลายที่มันหลง มันจะได้เบาลงบ้าง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อ ซึ่งปัจจุบันนั้นหลวงพ่อสนองได้ละสังขารด้วยอาการอันสงบแล้ว ด้วยโรคไตวายและโรคหัวใจ คืนวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ในระหว่างกำลังจำพรรษาอยู่ณศูนย์ปฏิบัติธรรมกตะปุญโญ ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งองค์หลวงปู่ท่านได้ลงไปพำนักจำพรรษาอยู่ในปีนี้ สิริรวมอายุได้ 68 ปี พรรษา 48 ท่ามกลางความโศกเศร้าอะไรเป็นอย่างยิ่งนัก ของบรรดาคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไปครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องราวบังเอิญหรือไม่ รอชมในปี 2573 แล้วกันครับ ว่าเป็นตามคำทำนายของหลวงปู่ทั้งสององค์หรือไม่ ทำไมคำทำนายจึงเหมือนกัน